เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมไปเลือกใช้งานกันครับคันนี้ Toyota โฉมหยดน้ำรถปี 2001 กับราคามอไซค์อีกเช่นเคยครับคันนี้ 39,000 บาทเท่านั้นเองขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้ยาวครับ ดูสีก็มีริ้วรอยกันบ้างครับสีเดิมๆเลยครับ โดยมากเป็นตามกันชนส่วนใหญ่ก็ยังเงางามอยู่ครับ ดูกันรอบคันกันครับเครื่องเกียร์ดีเกียร์เปลี่ยนครบความร้อนปกติแอร์เย็น เดินทางไกลได้สบายไม่มีปัญหาโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลย 39,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยครับพอเป็นค่าน้ำมัน สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีหมายเรียกซื้อประจำเลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย มีจอเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับจอสัมผัสเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับคันนี้หลังคาเรียบๆครับไม่ผุ เบาะยังสวยนะครับเบาะเดิมๆไม่ขาดไม่โทรมสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ